หากสนใจเรียนต่อ Community College หรือ College ในอเมริกา แล้วกำลังมีคำถามหรือข้อสงสัยว่าจะต้องเตรียมตัวในการสมัครอย่างไร ในคลิปนี้เราจะมาอธิบายเรื่องนี้ครับ 1นะครับจะดูที่อายุขั้นต่ำเป็นหลักนะครับ ในเรื่องของการที่จะสมัครเข้าเรียนได้คือดู age requirement นะครับ แต่ละรัฐนะครับ แล้วก็แต่ละวิทยาลัยอาจจะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างนะครับใน Washington State มีอายุ 16 ปีขึ้นไปนะครับ 16 ปีเนี่ยสามารถที่จะสมัครไปเรียนได้แล้ว โดยที่ยังไม่จำเป็นต้องจบม.ปลายด้วยนะครับ ในโอเรกอนนะครับ บางวิทยาลัยเนี่ยก็คืออายุ 17 ปีนะครับ ยังไม่ต้องจบม.ปลายก็ไปเรียนได้นะครับ ในแคลิฟอร์เนียเนี่ยก็จะอายุขั้นต่ำ 18 ปีขึ้นไปนะครับ ทั้งนี้นะครับอาจจะมีข้อยกเว้นนะครับ อย่างเช่นว่าอายุ 16 หรือ 17 ปีแล้ว และมีวุฒิม.ปลายหรือเทียบเท่านะครับ สามารถสมัครไปเรียน college ในแคลิฟอร์เนียได้เช่นเดียวกันครับ ทั้งนี้นะครับ ไม่มีอายุสูงสุดที่จะกำหนดนะครับว่าอายุเท่าไหร่ถึงจะสมัครเข้าเรียนไม่ได้นะครับ ไม่มีนะครับ มีกำหนดแค่ขั้นต่ำก็คือ 16 ปีขึ้นไป แล้วก็ขอแนะนำให้เช็คนะครับ เป็นรายสถาบันหรือเป็นรัฐๆไป ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับ ติดต่อสอบถามกับทางเราได้นะครับ 2นะครับ เรื่องของพาสปอร์ตนะครับ เป็นสิ่งที่ต้องใช้ในการสมัครเรียนนะครับ แนะนำนะครับว่าเป็นพาสปอร์ตที่มีอายุการใช้งานเหลือไม่ต่ำกว่า 12 เดือนนะครับ ยิ่งมีมากยิ่งดีนะครับ เพราะว่ากว่าวันที่เราจะทำเรื่องสมัครจนถึงวันเดินทางเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในระดับหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ใช้พาสปอร์ตเล่มที่มีอายุเหลือไม่ต่ำกว่า 1-2 ปีจะดีที่สุดครับ 3 นะครับ get the transcript นะครับ อย่างที่โอบามาบอกไว้นะครับ แต่ transcript ในที่นี้นะครับ เรากำลังหมายถึง transcript ในช่วงของการเรียนในโรงเรียน หรือว่า transcript ในมหาวิทยาลัยนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการเรียน HighSchoolCompletion นะครับ HSC ย่อมาจาก HighSchoolCompletion Program ที่เป็นโปรแกรมพิเศษใน Washington State ที่ว่าอายุ 16 ถึง 17 ปียังไม่จบม.ปลายเราเข้าเรียน college หรือป.ตรีได้เลยเนี่ย ขอให้เตรียม transcript ตั้งแต่เกรด 9 หรือม.3 ขึ้นไปนะครับ อย่างเช่นจบม.3 และม.4 แล้วนะครับ ก็เตรียมของม.3 และม.4 ถ้าเกิดว่ามีถึงแค่ม.4 เทอม1นะครับ ยกตัวอย่างก็ส่งแค่นั้นมาสำหรับการสมัครได้ก่อน แล้วก่อนเดินทางไปเนี่ยเราค่อย submit ทั้งหมดที่มียื่นตามไปทีหลังได้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจบม.ปลายหรือจบมหาลัยแล้วนะครับ ก็เตรียม transcript ของชั้นการศึกษาที่จบสูงสุดในการสมัครได้ครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ College จะดู Bank Guarantee Letter หรือว่าหนังสือรับรองทางการเงินของสปอนเซอร์นะครับ สปอนเซอร์นี่อาจจะเป็นตัวเองก็ได้นะครับ อาจจะเป็นคนในครอบครัว ซึ่งแนะนำมากกว่านะให้เป็นคนในครอบครัวอย่างเช่นนะครับ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองอื่นๆนะครับญาติๆในครอบครัวสามารถเป็นสปอนเซอร์ให้ได้นะครับ other ก็คืออื่นๆ แต่ว่าที่แนะนำที่สุดเนี่ยก็คือคนในครอบครัวเป็นสปอนเซอร์จะ make sense ที่สุดครับ ตัวอย่างของหนังสือรับรองทางการเงินนะครับ ก็คือจะเปิดให้ดูไม่จำเป็นต้องเป็น KBank จะเป็นแบงก์ไหนก็ได้ที่คุณมีบัญชีอยู่แล้วหรือสปอนเซอร์ของคุณมีบัญชีอยู่แล้วนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเอกสารหน้าเดียวนะครับที่ระบุนะครับชื่อเจ้าของบัญชีนะครับ ระยะเวลาที่เปิดบัญชีมายอดเงินคงเหลือในบัญชีเป็นสกุลเงิน US ดอลลาร์หรือไทยบาทก็ได้นะครับ แต่แนะนำว่าเป็น US ดอลลาร์จะสะดวกที่สุดครับ แล้วก็รับรองนะครับว่าเอกสารรับรองการเงินนี้เนี่ยสปอนเซอร์ใช้รับรองว่ามีสถานะการเงินที่มั่นคงเพียงพอสำหรับการสนับสนุนการศึกษานะครับ education ให้กับบุคคลชื่ออะไรก็คือชื่อของผู้สมัครนั่นเองนะครับ เอกสารนี้อาจจะต้องออกมาไม่เกินสักประมาณ 3 เดือนก่อนที่จะใช้สมัครเรียนครับ ทั้งหมดนี้นะครับเราสามารถที่จะให้วิทยาลัยตอบรับเราเข้าเรียนได้แล้วนะครับ ในส่วนของ college หลักๆ จะดูเท่านี้เองครับ college ส่วนใหญ่จะเป็น open admission ที่ว่ามีเอกสารและเงื่อนไขตามที่กำหนดแล้วเนี่ยจะสามารถสมัครเข้าเรียนได้ครับ ทั้งนี้นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เราอยากแนะนำเลยก็คือการสอบวัดระดับภาษาเพื่อที่จะใช้นะครับในการสมัครเข้าเรียนนะครับ แต่ละสถาบันนะครับอาจจะไม่ได้มีข้อกำหนดที่ชัดเจนเหมือนกันทุกสถาบันนะครับ บางสถาบันอาจจะบังคับว่าต้องมีผลสอบวัดระดับภาษา และบางสถาบันอาจจะไม่มีนะไม่มีการบังคับในส่วนนั้นนะครับ ซึ่งนะครับผลสอบวัดระดับภาษาที่เราสามารถใช้ในการสมัครเข้าเรียน college ในอเมริกาได้หลักๆ ก็จะมีตัวเลือก 3 อย่างที่แนะนำครับ 1 คือ IELTS สอบแบบ Academic นะครับ อันนี้แนะนำว่าให้สอบนะครับ ดีที่สุดถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะ afford ค่าใช้จ่ายได้ แล้วก็ มีเวลาที่จะเตรียมตัวสอบแนะนำว่าให้สอบนะครับ หรือ TOEFL ก็ได้ครับ อเมริกาใช้ได้ทั้ง TOEFL แล้วก็ IELTS นะครับ อีกอันนึงที่เพิ่งมาใหม่ไม่นานนี้ครับคือ Duolingo English Test หรือว่า DET นะครับ อันนี้ก็จะสะดวกขึ้นแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายมากขึ้นแต่นะครับ บางสถาบันอาจจะยังไม่ได้ยอมรับ แบบทดสอบนี้มากนักนะครับ รวมถึงอาจจะใช้ตัวเลือกอื่นๆนะครับที่มาเป็นตัวแทนของ IELTS TOEFL หรือ Duolingo ได้ อันนี้เช็คได้เป็นรายสถาบันไปครับ ที่เราแนะนำให้สอบวัดระดับภาษาเนี่ยหลักๆ คือ1นะครับ จะช่วยประมาณการได้ว่าไปถึงแล้วเราต้องไปเรียนปรับภาษาก่อนไหมนะครับ เพื่อความแน่นอนว่าไปแล้วเราจะได้เริ่มเรียนดีกรีเมื่อไหร่นะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายควบคุมระยะเวลาได้ สอบวัดระดับภาษาให้ถึงเกณฑ์ที่วิทยาลัยกำหนดเนี่ยมีข้อดีตรงนี้2ครับ ช่วยแสดงให้สถานทูตเห็นนะครับว่าเราเตรียมความพร้อมที่จะไปเรียนจริง ๆ เราสามารถพูดคุยสื่อสารได้ และเรามีผลสอบที่จะเริ่มเรียนในดีกรีที่เราสนใจด้วยครับ ตรงนี้ก็แนะนำนะครับช่วยได้มากๆเลยครับ หากสนใจเรียนต่อ College อเมริกานะครับ สามารถติดต่อเราได้นะครับ โดยที่มีช่องทางหลักๆ คือ Line Official นะครับ Line Official นี่ก็จะมีเครื่องหมาย at sign นำหน้านะครับ เป็น @korpungun นะครับ แล้วก็จะมีช่องทางอื่นๆนะครับ รวมถึงตั้งแต่ Facebook นะครับ YouTube นะครับ Instagram TikTok แล้วก็ Twitter ชื่อก้อปันกันนะครับ KorPunGun นะครับ แต่ Line จะมี at sign นำหน้านะครับ และเว็บไซต์ของเราเข้าไปเยี่ยมชมตัวเลือก partner และรายละเอียดข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการเรียนต่ออเมริกาได้ที่ korpungun.com ครับ ขอบคุณครับ